ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าผู้สร้าง Shangrila Shangrila Origin Hayate นั่นเองนะครับมาดูว่ากิจกรรมนี้เนี่ย ถ้าคุณต้องการสุ่มจะได้ skin เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปอง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะฮะ สมมติคุณเปิดเกมมาใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ สมมติคุณต้องการที่ทำกิจกรรมเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วมึงก็เชิญมาทำไมตอนนี้ไอ้ห่าเอ้ยนะพอกดเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ให้คุณกดยืนยันไปนั่นเองนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนี้นะครับ เป็นรูปแบบไหนนะฮะ วันนี้ทีม ซี มีคำตอบนะครับผม อะไรวะเนี่ย หากคุณมี skin ตัวนี้จะช่วยลดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีทั้งหมด อ่า สมมติคุณมี skin วูคองหรือว่ามี skin ของแอสทริดเนี่ย มันก็จะลดได้นะครับ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คุณด้วยนะว่ามันจะสุ่ม skin ไหนไหมคุณนะครับ บางทีก็เจอ skin ของแอสทริดบางทีก็เจอ skin ของวูคองนะครับ คุณก็กดยืนยันไปนั่นเองนะครับ แต่สมมติคุณมีเนี่ย คุณก็กดคุณก็ต้องไปกดซื้อนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณมีแล้วเนี่ย มันก็จะลดไปเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการสุ่ม สิบ ครั้งนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับ จะเป็นรูปแบบของการเก็บลูกกวาดสีเขียวนะครับ ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ สมมติคุณเก็บได้ครบ ห้าร้อย เนี่ย คุณจะได้ไปสุ่มฝั่งขวา หนึ่ง ครั้ง ครบ หนึ่งพัน จะสุ่มฝั่งขวา หนึ่ง ครั้ง ครบ สามพัน จะสุ่มฝั่งขวาก็จะไปถึง หนึ่งหมื่น นะครับ ก็จะได้สุ่มฝั่งขวานั่นเองครับ ก็สมมติคุณการันตีเนี่ย สมมติคุณเก็บลูกบาศก์เขียวครบ หนึ่งหมื่น เนี่ย คุณก็จะสามารถรับ skin ไฮเตะไปนั่นเองนะครับ แบบการันตีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสุ่มแบบปกติกันก่อนนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับ มันจะสามารถสุ่มฟรีทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยเนี่ยได้มา สี่สิบ ลูกบาศก์นะครับ แล้วก็ สมมติคุณสุ่มมาเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะได้ชิ้นส่วนนะครับ พวกของรางวัลพวกเนี้ยครบ สาม อันนะครับ เราสามารถ สุ่มฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ฉะนั้นมันก็จะถูกลงไปอีกนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองล่ะครับพี่ อันนี้เนี่ยผมมีคำตอบนะฮะ โดยง่ายๆเลยนะครับผม ทุกคนอาจจะงงๆนะครับว่าผมรู้ได้ไงนะครับ แต่ว่าคุณเชื่อผมนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับ ถ้าสมมติคุณต้องการสุ่มจนได้ skin ของไฮยาเตะนะครับ จะอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน คูปองนั่นเองครับ แม่ รู้ได้ไง ไม่บอกครับ ไม่บอกก็เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไรครับ ไม่รู้ดีกว่าครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยถ้าให้ผมแนะนำนะครับ สมมติคุณอยากเสียคูปองให้น้อยที่สุดสำหรับคนไม่รีบนะ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยมันสามารถสุ่มฟรีได้ทุกวันใช่ไหมครับ คุณก็ พยายามอย่าเพิ่งสุ่มให้มันให้จนมันได้ skin นะครับ หรือว่าคุณจะไปค่อยเติมตอนท้ายก็ได้นะครับ โดยช่วงแรกเนี่ยมันมีเวลาตั้งแต่วันวันนี้ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ใช่ไหมนะครับ ก็ตกราวๆประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ก็คุณจะได้สุ่มฟรีทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง หรือราวๆลดมันจะลดได้ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ คูปองเลยนะครับ คุณก็ทำการเข้ามากดสุ่มฟรีทุกวัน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 นะครับ พอกดสุ่มฟรีเสร็จแล้วเนี่ยคุณสุ่มไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งใช่ไหม ไปตรงประวัติครับ มันก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นส่วนให้คุณไปแลกอีก มันจะได้ราวๆอีก หก ครั้งนะครับ ก็จะไปวัดประหยัดไปเกือบ เจ็ดร้อย คูปองนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดู skin ของ Hayate นะครับว่าสวยขนาดไหน ไปดูกันเลย let's go มาและนี่คือ skin ของ Hayate นั่นเองนะครับ ดูดิ โอ้โห รูปแบบการโมเดลนะฮะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ โดยจะมีมังกรด้วยเวลาเอฟเฟกต์ออกจากบ้านนะครับ เห็นไหม แล้วก็มี โอ้โห มังกรเนี่ย ultimate skill ครับ เชดโดนะครับต้องถามว่ามาจากไหนนะเอามาจากช่องมาอูฟากูจาราวีนั่นเองนะครับ เป็นช่องชาวอินโดนีเซียนะครับผม หรือเปล่าวะ หรือว่ามาเลเซียวะ ไปดูนะครับ อันนี้เป็น เอฟเฟกต์ดีธรรมดานะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ skill หนึ่งเห็นไหมมันจะมีนกด้วย มีมังกร มีนก มีอะไรไม่รู้สัตว์เยอะไปหมดเลยครับสำหรับ skin นี้เนี่ย เนี่ยมังกรบางทีก็ปล่อยมังกรบางทีก็ปล่อยนกฮะ เห็นไหมก็มีเวลาเดินเนี่ยจะไม่ไม่เดินละ ปกติจะเดินนะ อันนี้เป็นบินเอาแล้วครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ สวยไหมทุกคนก็ลองคิดกันเอาเองนะครับ มีเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะ เอฟเฟกต์ warp นี่ก็สวยอยู่ครับ นี่ปล่อยนกปล่อยนก บางทีก็ปล่อยนก บางทีก็ปล่อยมังกร เดาใจไม่ถูกนะครับ step back โอเค เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ warp กันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย warp โชว์นี่ นี่ดูเอฟเฟกต์ warp เชดมันเกินไปปะวะพ่อหนุ่มเกินไปจริงครับ สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงนะครับ ก็สมราคานะครับ ของแพงแบบนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับ skin ของ Hayate นะครับ ถ้าก็ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญที่สองบ๊ายบายครับ เจอกัน
ขอดูด้วยนะ นี่ ขาป้อมไปเลยครับ จังหวะนี้เดี๋ยวออกอย่างนี้ไปก่อน โอ้ยตั้งนี้ต้องออกหนึ่งนำนะ ใครเล่นโกงแล้วเราจะอยากเล่นบ้างครับ มันเป็นสูตรของทางร้านนะ ไปแล้วหนีเลยครับหนีเลยครับ ได้มาครึ่งหลอดจังหวะนี้นะครับ พอเพียง โอ้มันเอาใช้พลังบอลเกงกี่ดิถ้าโดนไปดอกเดียวเคลียร์โปเต้นะครับพูดแค่นี้ ออกกันเวทเลยครับไม่ต้องเป็นรอรี เอาของกันไว้ก่อนเน้นยืนซีซีนาเตอร์ ซีซีนาเตอร์นะ มาดิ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 ถ้าคุณไม่ตีผม เวละ เป็นไปได้แต่ว่าเล่นตัวไหนก็จะแพ้หมดเลยเฮ้ย เลยจะเชื่อเล่นตัวไหนก็แพ้ใจเย็นนะ เงินตั้งสองพันเจ็ดนะนำไปตั้งหลายบาท เล่นดีๆสิลูกเล่นดีๆสิฮู <coughs> เรากดเลือดป้อมเขาไปประมาณเจ็ดพันแล้วครับ จะแพ้เชียวเหรอวะฮะ แพ้อะไรนักหนาครับเนี่ย เหล่าป้อมนะเหล่าป้อมนะไม่ตีคลิปเหล่าป้อมนะ ไม่ได้ขยับเลยครับมีฟิกเกอร์นะตายนะเนี่ย อืมยังไงอะ ยังไงอะฮะมีฟิกเกอร์นะ นี่เราไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เออตัวนี้ก็โกงไปเฮ้ยเล่นตาแม่งเลย เวิร์ก ตีสดด้วยนี่เอา ไม่จบได้ป่ะหัดเล่น <laughs> อย่า อย่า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  ไม่จบไม่ได้ครับ ก็จะมานี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพลงสองบ๊ายบายครับเจอกันนะครับ